สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามสวยๆ พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องน้องแคทเนาะ เกี่ยวข้าวท่งที่สองมื้อทำอิดพี่น้อง หากะแล้วสองไฮ่ สองไฮ่น้อย
สบายดีพี่น้อง บ่แม่นเกี่ยวข้าวดอก
หญ้าหลายแถวโน้น น้ำบ่เถิงมัน ข้าวกะมันติดพยาธิพี่น้อง ติดพยาธิแล้วมันก็ตายคืน ตัด ทั้งตัดทั้งเกี่ยวพี่น้อง เนี่ย ตัดกะทั้งหญ้าทั้งยู บัดมัดมันกะสิมัดยากแหน่จักหน่อย ตัดนะพี่น้องเอ้ย มัดยากกว่าข้าวเกี่ยวเนาะ แต่ว่าอาศัยความไว อาศัยความไวในการเกี่ยว ตัดนำเกี่ยวนำ เฮาคนบ่หลายเนาะ พ่อไก่น้อยตัด ข้าวนะมันกะสุกบ่ทันได้เบิดพี่น้อง มันยังเขียวเป็นดอนเป็นหยัง เพราะว่าข้าวมันตายคืนเนาะ มันเลยสุกบ่พร้อมกัน ให้มันอิ่มๆ กว่านี้ซะก่อน จั่งสิจ้างวะ จั่งสิจ้างคนพี่น้อง มันยังเป็นดอนเป็นหยัง แล้วเบิดแล้วได้พี่น้องเอ้ย ไผกะ อันนี้นาป้าดำ นาป้าดำนะก็บ่ทันได้แล้วดอกพี่น้อง นาอันเสี่ยวแม่มินนี่นะใส่ข้าวงัน นี่แหละชีวิตชาวนา ข้าวกะบางห้องแห่ง สี่ห้าไฮ่นี่กะสิได้บ่ รถหนึ่ง รถไถหนึ่ง บัดแก่หั้นนะพี่น้อง ไก่น้อยนั่นอยากไปอยู่นำเอื้อยลอย แล้วพ่อเอาไปปะให้กฐินพี่น้องมื้อนี้ บ่สบายเอายาให้กิน แล้วพ่อเอาไปส่งให้เอื้อย ไปส่งให้อีลอย นี่แหละพี่น้อง หนองตัวเฮาสอนกุ้งนะ หนองนี่แหละ น้ำหนองเป็นตาเย็นดีคัก ข้าวกะบางๆ พี่น้อง ข้าวมันตายคืนเนาะ ให้ผัวเจ๊ตวนมาสีดให้เด้พี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบแหละ หากข้าวนาท่งนั่นกะ ข้าวนาท่งนั่นกะขายไปเบิดเป็นที่เรียบร้อย <laughs> นาท่งนี้บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบเนาะพี่น้อง แต่ว่านาหว่านนาผักขวยนะขายเบิดแล้วได้พี่น้องเอ้ย ขายเบิดแล้ว ลมโชยมา ใต้ต้นตะแบงพี่น้อง ต้นตะแบงอะ หญ้า ปืดเกี่ยวเอา เย็นเด้ ตัดนะตัดเบิดโลดได้พี่น้อง หญ้ายูบ่ได้สนได้ <laughs> ของมันหลีกบ่ได้เด้ มันเลือกบ่ได้เนาะ คันเกี่ยวยังว่าเลือกได้ ซ่างมันพี่น้องเอ้ย มันเฮาไปอันนั้นเฮากัน ไปปั่นมันกัน ออกนำรถดอก มันบ่แม่นหญ้าดอกเนาะ อันนี้หญ้าอันนี้ คันหญ้าดอกนะ ดอกมันออกนำข้าว อันนี้บ่แม่นหญ้าดอก มันบ่ออกดอก ไก่น้อยนะไปอยู่นำเอื้อย บอกว่าคันอยากมาแล้วให้เอื้อยมาส่งเด้อ พ่อไปส่ง พ่อไปส่งให้กฐิน มื้อนี้เป็นมืดครึ้มอยู่ได้มื้อนี้ พายุเข้าบ่จัก เป็นมืดครึ้ม ยามเกี่ยวผัดไคแน่พี่น้อง มันกว้าง มันกว้างแล้วกัน ได้หม่องผูกงัวผูกควายเนาะ คันยามดำนำมือห้อมเขา ยามเกี่ยวนี่ไคแน่ <coughs> ท้องฟ้านะพี่น้อง มันเป็นแนวนี้มื้อนี้นะ มันเป็นอึมครึมอยู่ <coughs> เหมือนฝนจะตกเลย ยังไฮ่นี่พี่น้อง ยังไฮ่นี่แล้วกะเบิดโตข้าวสุกแฮงนั่นแล้วกะอยู่วังเทิงพุ้น อันนี้แถวไฮ่ใหญ่นี่มันยังเขียวอยู่
สบายดีพี่น้อง
ตาฝนสิมาเนาะ เฮ็ดอึมครึมอยู่ เฮ็ดอึงตึงอยู่ บ่มีลมมีแรง เกี่ยวข้าวนาท่งนี้มันเคยเด้ เกี่ยวข้าวใส่ฝน เห็นบ่ปีแล้วนี่กะ ตากข้าวสนั่นพันพื้น ขายสะขายทราย ได้ข้าวเมือเล้าจักสอบปีแล้ว มีแต่ขาย ปีนี้มันสิฮอด 50-60 อยู่บ่ข้าว
ปลาดุกบ่
เอาจักรลงมาดูดกินนะไหม
ปลาดุกได้บ่อนเดี๋ยวนี้
บ่อนก็มันบ่ลงแยงเนาะ
ขนาดจะให้กู้เว้ย
เนี่ยผู้เขาเจ้าคนเขาเลยยันพ้นตก แล้วเบิดเนาะพ่อใหญ่พามนี่จนได้มาเกี่ยวหน้าทงนี้อีก
เขาเกี่ยวตัวนี้ตอนเช้านะ
บ่
เอ้ยปัดบ่เห็น
แสดงว่าหน้าแม่ใหญ่เพื่องนี่แล้วเบิดเด้อนี่เนาะ
ยังมื้อเช้านะเขาลงหนีนี่ช่วยแล้วเขาไปพุ่น
อยากแล้วเบิดแล้วยังแล้วหักลงหน้าทุ่งก่อน
ห้อง21คนพ่อ
ยังได้ไปทุ่งหน้าแม่ใหญ่พ้น
ว่าแล้วเขาเกี่ยวธงของเขาก่อนวะ
นั่นแหละยังว่า21คน ไอ้นอนว่า21คน
มาก็มายังก็ยัง ขึ้นก็จะเขาหยาขึ้น